เวลาประมาณตี 4กว่าๆเฮ้ยเหนื่อยเว้ย
PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะอันเกมค่ะ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลย คลิกไปที่ปุ่มกดไลค์แล้วก็ปุ่มกด Subscribe นะคะ ใช่แล้วค่ะ คลิกแล้วใช่ไหมคะ โอเค <laughs> กูขำเสียงตัวเอง โอเคครับผม เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะอันเกม วันนี้เนี่ยผมเราจะมาทำคลิปแกล้งคนกันฮะ โดยที่เราจะแกล้งว่าเราเป็นผู้หญิงครับผม แล้วก็ล่อผู้ชายเนี่ยมาแบก rank ครับ พอผู้ชายเข้าห้องตี้มานะครับผม เราก็จะเปิดไมค์พูดพร้อมกับคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูสิว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม <laughs> ช่วงนี้เวลาตอนตี 4กว่าๆเนี่ยใกล้เช้าแล้วนะฮะผมคิดว่าน่าจะมีสายหื่นเหลือรอดอยู่พอสมควรครับผม และเนื่องด้วยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครของแฟนพี่นะฮะเพราะงั้นแล้วจับพิรุธไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาผู้ชายเนี่ยในโหมดฟรีสไตล์กันนะคะ โอเคครับไปกันเลยโหมดฟรีสไตล์ คนมาเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเราจะไปยืนตรงไหนดีนะ ตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็กดพิมพ์ไป ดีค่ะนะครับ ดีค่ะ เอ้มาแล้วสนใจสนใจ <laughs> สนใจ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  หาคนแบกแบกค่ะหาคนแบกค่ะ หาคนแบกค่ะนะครับ ว่างลงแรงไหม <laughs> ว่างลงแรงไหม <laughs> ว่างพาลงแรงไหมดูที่ว่าเขาจะตอบมาหรือเปล่านะครับผม มาเนี่ยกูชื่อผู้หญิงด้วยกูชื่อผู้หญิงด้วยมึงเห็นชื่อกูยังไงมึงก็เห็นชื่อกูเป็นผู้หญิงอะ เหยื่อรายแรกครับผม พาลงแรงหน่อยค่ะ มีคนสนใจมีคนสนใจ อายุเท่าไหร่ไม่มีการถามอายุด้วยฮะ แบบนี้ต้องโกงอายุแล้วครับผมสัก19แล้วกันฮะ19 19ค่ะ <laughs> กูโกงไป6ปีเลย19ค่ะ <laughs> มาไปลงแรงกันเปิดไมค์ได้เปล่าต้องถามเรื่องเปิดไมค์ครับถ้าเปิดไมค์ได้เนี่ยจะมีคนสนใจนะฮะ มีคนสนใจมีคนสนใจ มีคนสนใจ ปะ ปะ <laughs> ต้องชวนไปเข้าห้องตี้แล้วเปิดไมค์คุยกับมันครับงั้นเราออกเลยนะ <laughs> งั้นเราออกเลยนะ โอเคมันออกไปละโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกกันครับผมอ้าวแล้วมันจะแอดเพื่อน อ๋อเนี่ยเหรอ
ดันคู่นะ
<laughs> แป๊บนะคะ
ได้ยินผมปะ
แป๊บนะคะหาไมค์แป๊บ <laughs> อ้าว
เปิดไมค์ได้ปะครับเปิดไมค์ได้ปะ <laughs>
เล่นแค่2คนเหรอ
มีเพื่อนเหรอเปิดไมค์ได้ปะ
โอเคเจอไมค์แล้วทำไมตัวหนังสือมันชอบขึ้นแบบนี้วะเนี่ย
เจอมาแล้วโอเคครับ
โอเคเราจะเปิดไมค์คุยกันนะครับผม1 2 3ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เกินเสียงน่ากลัวเกินลองที
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยผมก็ตกใจเป็นนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับอย่างนี้มันก็เกินไป
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
พูดเป็นแต่คำนี้อ๋อปันจิตเกิน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมันไม่ตกใจ <laughs> มันไม่ตกใจครับเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่ดีกว่านะครับผมต้องการคนที่แบบว่า reaction แบบน่ากลัวครับอ๋อเซ็งว่ะ โอเคมาล่าเหยื่อคนใหม่กันหาคนแบก rank ค่ะ เกียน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 เอามาเลยมาเลยเหยื่อรายใหม่เว้ยมีคนสนใจ มีคนสนใจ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  มีใครบ้างไหมคะเออทักไปทักไปพาขึ้น rank หน่อยค่ะ โหไม่มีใครเห็นเลยอ่ะไม่มีใครเห็นเลยอ่ะโห หาคนช่วยดัน rank ค่ะเออ งั้นเราออกไปรอนะ อุ้ยดูมันแต่งตัวเหมือนกันเลย ไปแล้วเว้ยไปแล้วออกไปรอแล้ว ทำไมรู้สึกสนุกจังเลยวะ
ถ้าเครื่องมันร้อนมากๆอะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบดเบิร์ด
สวัสดีครับ
โอ้ยขนาดฮักเท
ผมเล่นไม่โหดนะผมอยู่แรงบอลนะพี่
เปิดไม้ได้ค่ะฉีดยาเลย
ไอ้บอกเลย
โอ้ไปตีเขาออกกินหนัง
เนี่ย
โอ
ร้า
้
โหดร้ายเกิน
ไปกดแรงกดแรงกดแรงเพื่อน
เอา หญิงเบอร์เนี่ยแค่มันมึงอะไรเว้ย
โอ้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อือหือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้เสียงยังไง
<laughs> ไม่
จะว่าโอ้โหเจ้าตลกแล้ว
ได้ เดี๋ยว
ไม่ลงแรงกันเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะมา
เจ้าตลกแล้วทำท่าเสียงผู้หญิงมา
เดี๋ยวเราจะลงแรงอยู่เดี๋ยว
ทำไมไม่ลงแรงกันล่ะคะ
เพิ่ง เดี๋ยวเราจะแกล้งไอ้เฮียกันนะเราจะแกล้งไอ้เฮียนะไม่ต้องอย่าบอกนะ
เออ เออไปกัน
อย่าบอกนะอย่าบอกนะเราจะมาแกล้งกันนะ
เดี๋ยวปากเจ้าเดี๋ยวปากพ่อปากเดี๋ยวหูจะขอจบสุดท้ายของเบิ้ง
โอเค
ฮะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ยัง เจ้าอยู่ไสนี่
ฮัลโหล โอเคสวัสดีครับผม
นี่อยู่
ไม่หลับ
รู้สึกว่าจะมีคนติดกับผมเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่มาเล่นโหมดฟรีสไตล์เนี่ยได้ยินเสียงผมครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงครับ
โอ้ผมเต้นอันเนียนเลย
รู้สึก ไม่ใช่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกเฉยๆนะเพราะว่าโดนแบบนี้บ่อย
ไปหัวจะเก็บท้องมึงหรอกหัว
ฮะ
โอเค
โอ้หัวเก็บท้องไอ้เซิร์นอันเขาเจ้าบ่เล่นนี่คือบ่บอกเขาเจ้าไปเล่นนำมื้อนี้
เจ้าบาท
เนี่ยผมเห็นเชิญผมออกจากทีมด้วยเนี่ยเชิญผม โอเคครับผม
เอาเลย
<laughs> เนี่ยออกมาพี่เนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ผมก็สุ่มไปเยอะเหมือนกันนะฮะก็มีทั้งคนที่เล่นด้วยแล้วก็ไม่เล่นด้วยนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับผมจริงๆเนี่ยก็เท่าที่เห็นมาแค่2คนใช่ไหมที่เราสามารถหลอกมาได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมสุ่มไปเยอะมากเลยนะครับผมแหมเหมือนจะตื้อหน้าดูเลยนะไม่เอาเธอโดนฉันปฏิเสธแล้วอย่า จริงๆเนี่ยบอกเลยนะว่าคลิปนี้ผมเขินนะไม่ใช่ว่าผมไม่เขินนะฮะการที่เข้าไปแล้วไปแกล้งเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วก็ไปเปิดไมค์สวัสดีค่ะเนี่ยเขินนะเว้ยเขินจริงนะครับผมนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก่อนอื่นเลยกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวนี้เลยครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะทะลุแสนวิวเนี่ยผมแล้วก็ยอดไลค์ทะลุ 1,000 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาทำ EP 2 ครับก็คลิปนี้อาจจะดูสั้นหน่อยหรือเปล่าวะหรือว่าอาจจะไม่สั้นก็ได้นะครับผมนะฮะยังไงก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมโอเคก่อนจบคลิปกันไปครับตอนนี้นะฮะเว็บ Playzone นะครับผมมีกิจกรรมเนี่ยผมต้อนรับปิดเทอมนะฮะแจกของรางวัลมูลค่ากว่า 10,000 บาทนะครับผมสงวนสิทธิ์สำหรับคนที่ทำถูกต้องตามกฎกติกาเท่านั้นนะฮะสำหรับใครอยากได้เนี่ยอย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับผมนะฮะแล้วก่อนจบคลิปนะครับผมเรามีโฆษณาจากเว็บ Playzone ครับเป็นการสุ่มบัตร Garena ได้แบบคุ้มๆครับถ้าเกิดว่าน้องอยากได้อย่าลืมดูท้ายคลิปกันด้วยเอาละฮะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้ครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อเนี่ยครับผมพี่มีเว็บดีๆมานำเสนอครับนั่นคือเว็บ PlayZone ต้องบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยเป็นเว็บที่ครบเครื่องจริงๆครับผมเรื่องบริการทางด้านของเติมเกมและบัตร Garena ครับหลักๆเลยเว็บนี้เนี่ยผมมีไว้สำหรับซื้อขาย ID เกมนะฮะบัตรเติมเกมเนี่ยผมสุ่มของรางวัลนะฮะบริการปั๊ม rank เกมนะครับผมเติมเงินมือถือนะฮะเติมเกมออนไลน์ขาย ID เกมออนไลน์นะฮะ item code ก็มีนะครับผมพร้อมกับสินค้า IT นะครับแหมบอกเลยว่าเป็นเว็บที่สุดยอดนะฮะครบเครื่องจริงๆนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเว็บนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ของเว็บได้เลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องสุ่มของรางวัลในเว็บนี้ครับผมของรางวัลคืออะไรของรางวัลคือบัตร Garena ครับโอเคก่อนอื่นเลยเรามาเข้าระบบก่อนแล้วกันครับผมกดที่ตรงนี้นะครับเข้าสู่ระบบเนี่ยผมปุ๊บอันดับต่อไปนะครับผมเรามาที่เติมเงินครับเอาละครับผมในเมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับผมให้เรากดทางที่ True Wallet ครับจะ True Wallet หรือว่า True Money ก็ได้นะแต่ว่าส่วนมากพี่คิดว่าน่าจะเป็น True Wallet นะครับผมกด True Wallet ครับปุ๊บมาที่ True Wallet แล้วนะครับผมแล้วให้เราโอน Wallet นะครับผมมาที่เบอร์นี้ครับเบอร์นี้นะ 0648184395 นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่จะโอนไปสัก100 วอลแล้วกันนะครับผมโอเคในเมื่อเราโอนเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้พี่โอนเสร็จแล้วนะให้เราเอาเลขอ้างอิงนะครับตรงนี้นะที่พี่ขึ้นบนจอเลยนะครับผมมากรอกใส่ตรงนี้ครับโอเคเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาตรงนี้ครับคัดลอกฮะรหัสรักษาความปลอดภัยครับผมกดคัดลอกนะฮะปึ๊บแล้วก็มาวางใส่ตรงนี้ครับวางปึ๊บโอเคแล้วกดยืนยันครับทำรายการสำเร็จแล้วนะฮะพอเราทำรายการสำเร็จแล้วเนี่ยให้มาดูตรงช่องคำว่า point ครับต่อมามาที่หน้าแรกครับผมมาที่สุ่มของรางวัลครับปึ๊บอันดับแรกเลยนะครับผมพี่จะสุ่มไปทางด้านของสุ่มบัตร Garena Shell ครับเริ่มการสุ่มปึ๊บ อ๋ออย่างนี้นี่เอง คุณได้รับ1 point โอ้โหสุ่มตาแรกไป10 point ได้ขึ้นมา1 point ซะงั้นครับผมเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ไปเลยครับผม คุณได้รับอีก1 point เฮ้ยไม่ใช่ละต่อกันฮะฮึบ
มาแล้วครับผมบัตร Garena 30 Shell ครับบัตร Garena 30 Shell นะครับผมโอเคไปต่อฮะ
สุ่มอีกครับ ไม่ได้นะฮะไปกันต่อครับผม ไม่ได้ฮะไปกันต่อครับ
โอเคครับผมมาอีกแล้วฮะบัตร Garena 30 Shell อีกใบหนึ่งครับผมแม่มีทั้งได้แล้วก็เสียนะฮะแต่ว่าก็ยังออกอยู่นะแต่ว่ารางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยนะครับผม
ไปอีกครับ หวังรางวัลใหญ่อยู่นะหวังรางวัลใหญ่อยู่นะครับผม ต้องได้รางวัลใหญ่แล้ววะ อันนี้ไม่ได้เลย รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าได้ point มาเพิ่มเรื่อยๆอยู่นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันบัตร 1,500 Shell นี่นะโอ้โห Garena 1,500 Shell ครับทุกคนครับตอนนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ยพี่จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ น่าจะได้ยากนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่าครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่ม Lucky Speed กันนะครับผมเอาละครับตอนนี้ point เหลืออยู่61 point นะฮะดูซิว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มสุ่มปึ๊บ อ้าวได้กลับคืนมา10 point นะฮะ
ไปกันต่อครับผมอีก4รอบฮะ จะได้ไหมวะ
รอบสุดท้ายครับผม ปึ๊บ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 1,000โอ้โหไม่ได้นะฮะสงสัยว่าเมื่อรางวัลใหญ่ออกแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้อีกเนี่ยมันยากนะครับผมโอเคถ้าอยากรู้เนี่ยผมว่าพอเราได้ของรางวัลแล้วเนี่ยเราจะไปหาที่ไหนใช่ไหมครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมตรงนี้เลยนะฮะของรางวัลทั้งหมดนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะบัตร Garena 1,500 Shell ของพี่1ใบนะครับแล้วก็30 Shell อีก2ใบนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเติมให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับมาตรงนี้นะฮะมาใบแรกของเราเนี่ยครับผมบัตร Garena 1,500 Shell นะฮะมา 1,500 Shell นะครับกดวางแล้วเติมเลยปุ๊บเรียบร้อยครับผมได้เพชรมาแล้วฮะ 3,361 เพชรครับผมบวกอีก 337 เพชรครับได้มาแล้วโอเคต่อไปบัตร 32 ใบนะครับผมโอเคแล้วใบอีกใบหนึ่งครับผม ถือว่าเติมได้จริงนะครับผมสำหรับเว็บ Playzone นะฮะสำหรับใครนะครับผมสนใจนะครับผมใช้บริการเว็บนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มอ่ะคุ้มมากๆนะครับผมนะฮะไม่ได้มีดีแค่การสุ่มของรางวัลเท่านั้นนะครับผมยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยทุกคนสามารถเข้ามาศึกษากันได้นะครับสำหรับใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมยังไงก็ถ้าสนใจเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ